ก็เป็นถ่านที่ใช้หุงต้มแกงบ้านเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้มีประโยชน์เยอะนะคะ โดยตัวของถ่านก็จะมีช่องว่างหรือรูพรุนนะคะ สามารถเก็บกักปุ๋ยและน้ำได้มาก สามารถอยู่ในดินได้เป็นเวลานานๆนะคะ เมื่อเก็บกักปุ๋ยและน้ำได้มาก พืชก็สามารถนำไปใช้ได้ในระยะยาวนะคะ ฟื้นฟูคุณภาพดินให้ดีขึ้น ปรับสภาพความเป็นกรดของดินได้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มการดูดยึดธาตุอาหารในดิน ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตนะคะ และเพิ่มธาตุอาหารในดินได้นะคะ ตัวนี้ประโยชน์ของถ่านนะคะ และประโยชน์อีกประการนะคะ ก็ช่วยไล่แมลงนะคะ ไม่ให้แมลงเข้ามารบกวนต้นไม้ แมลงจะไม่ชอบกลิ่นของถ่านนะคะ ก็เหมือนกับตัวน้ำส้มควันไม้ ตัวนี้พวกมดแมลงจะไม่เข้าใกล้นะคะ วิธีการเราก็นำถ่านมาทุบมาบดให้ละเอียดนะคะ ส่วนที่เป็นก้อนอพอประมาณเราก็ใส่รองที่ก้นกระถาง ส่วนละเอียดเราก็โรยที่บนกระถางนะคะ โรยบนกระถางเราก็ใช้ดินกลบไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประโยชน์กับถ่านนะคะ ดังที่พี่นิดได้บอกไปแล้วก็ดูและทำตามคลิปของพี่นิดได้เลยนะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของถ่านไปดูกันเลยค่ะ <laughs>